พี่น้อง FC แฟนคลับเฮานะครับมาฮอดสถานที่ที่สิเปิดทำการแสดงในช่วงเย็นช่วงแลงมื้อแลงนี้นะครับกะขอรายงานตัวกันสักน้อยนะครับรายงานตัวกันสักน้อยหลังจากที่เดินทางกันมาจากอำเภอโกสุมพิสัยนะครับเมื่อคืนนี้หยุดพักไปมื้อหนึงมื้อนี้ก็มาพ่อพี่พ่อน้องชาวอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้คืออนุสาวรีย์เจ้าแก้วมงคลประถม เจ้าเมืองทุ่งศรีภูมินะครับ2256 ถึง 2268 นะครับสร้างและประดิษฐานเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม พ.ศ. 2562 นะครับตั้งไว้เมื่อปีกายนี้เองในปีหนึ่งตรงกับวันขึ้น 11 ค่ำเดือน 8 ดีกุลนะครับ อันนี้มาบอกมาเราให้พี่น้องได้เห็นได้หูนะครับ สถานที่ของเพิ่นกว้างขวางดีนะครับ วัดที่สิเปิดทำการแสดงก็ได้นะครับ ทีมงานเฮาก็มาหอดกันทุกขั้นรถแล้วนะครับโดยความแคล้วคลาดปลอดภัยตรงนี้ก็การอัพคลิปก็รู้สึกว่าอัพยากๆครับเน็ตบ่ดี เน็ตอ่อนเน็ตตั้งในดอกบ่เข้าใจ <laughs> นี่คือสถานที่นะครับหลายคู่หลายคนก็ลงมาเก็บภาพกันหลายๆช่องนะครับ แต่ละคู่แต่ละคนมาเก็บภาพบรรยากาศนำกันกล้องก็ยังเคลื่อนไหวอยู่คือเก่าดอกครับผมมีไม้กันสั่นนำเพิ่นดอกเป็นแหล่งน้ำอีหยังก็บ่ทันฮู้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งซะก่อนเป็นแม่น้ำมาแต่ไสเป็นห้วยเป็นหนอง เป็นฝายกันน้ำแบบใดหนองไปไสนี่นะครับ แม่น้ำอีหยังก็สิเป็นฝายชลประทานซื่อๆแล้วมั้งครับเป็นน้ำอีหยังบ่เนาะก็กว้างขวางดีอยู่เขตสุวรรณภูมินี่แม่น้ำอีหยังพี่น้องน้ำมูลบ่แม่นบ่เนาะต้องเป็นแม่น้ำสาขาของแม่น้ำมูลแน่นอนนะครับฟันธงแบบนั้นแต่ว่าบ่ทันได้ชัดเจนดอกน้ำใสไหลเย็นเลยพี่น้องนะครับ พอ บ่แม่นห้วยธรรมดาไหมใหญ่เติบนะครับ กว้างขวางเติบปูนก็มีกรมชลประทานเป็นมาขุดมาลอก ต่างริมฝั่ง เลาะเลี้ยวไปต้องเป็นแม่น้ำสาขาที่เชื่อมตัวแม่น้ำมูลแท้ นะครับ จากสุวรรณภูมิลงไป แดนกันกับทาง จังหวัดสุรินทร์นะครับ ร่มรื่นดีดีนะครับ อันที่เป็นอันนี้เป็น อันใดอีกน้อนะครับ เป็นศาลเจ้า นะครับเป็นศาลเจ้าขออนุญาตบาดคำเด้อเจ้าที่เจ้าทาง ขอ คารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สาธุ ขอบุญญาบารมีเกิดกับลูกกับหลาน ให้โชคให้ร่ำให้รวย ผู้ทุกคนนะครับ โอ้นะครับ ไปเข้าไปเบิ่งทางในดูครับบัดนี้บริเวณวัด เพิ่นนะครับพื้นที่เพิ่นร่มรื่นดีดีป่าไม้ป่าไหลเต็มเลย นะครับ มื้อ แลงนี่คาดว่าก็คือสิเป็นการโต้ลมหนาวจักหน่อย <laughs> อากาศสีเย็นๆนะพี่น้อง ได้ก็โต้ลมหนาวแท้บัดนี้ หลังจากที่มีอากาศอุ่นขึ้นนิดนึง 3-4 มื้อที่ผ่านมา เริ่มต้นมื้อนี้รับรองว่าเจอแท้ครับหนาว รถเขากำลังอวยกำลังกลับรถครับ คำว่าอวยนี่หลายกูหลายคนนะครับเด็กน้อยรุ่นใหม่เฮาลูกหลานเกิดใหม่ บอกว่าเป็นแล้วครับลืมแล้วคำว่าอวย <laughs> อวยรถ กลับรถนั่นล่ะ ทางในวัดเพิ่น ต้นไม้ต้นไหล ร่มรื่นดี กว้างขวางใหญ่โตวัดว่า นี่คือสถานที่ที่เฮาเปิดทำการแสดงก็มีหลายวงนะครับมาเล่นแล้ว งานเป็นหลายมือพอควรนะครับ ด้านในก็สิบ่ปานใดดอกพี่น้องนะครับ เพราะว่า ต้นไม้เป็นหลาย หม่องลงหลักปักเวทีกับบ่ เต็มที่ปานใดนะครับมีจุดเล็กจุดน้อยจุดต้นไม้ต้นไหลเพิ่นอยู่ แล้วก็วัดนี่ก็สิเป็น หมู่บ้านนี่เพิ่นก็สิเป็นหมู่บ้านเก่าแก่พอควรเด้ครับนี่ รู้สึกว่า สิมี ธาตุมีเจดีย์เก่า ออกไปเบิ่งเลยครับเพื่อความของบ่ ให้ของใจหายสงสัย แม่ค้ามันกำลังตกลงหม่องลงขายของครับ <laughs> ทุกอย่างมีการตกลงแบ่งปันผลประโยชน์ บ้านนี้บ้านยังเฮ้ยนี่บ้านเฮา
บ้านดงไม้ค่ะ
บ้านดงไม้เนาะ
อำเภอสุวรรณภูมิมาเด้อหมดแรงหลายๆเอาบอก
มาเด้อจังได๋ข่อยมาแต่ก่อนเจ้า อันนี้เป็นถาด เป็นอย่างน้อยคือข้องหัวใจ มีรูปปั้นตาพามนะครับไหเงินไหทอง อยู่ทางเขา ของเจดีย์ทั้งสองฝั่ง ครับ เป็นเห็ดโดมครอบไว้นะครับ ที่กราบไหว้ คำกราบไหว้เจดีย์เจ้าแก้วมงคลโอ้ นี่คือเจ้าแก้วมงคลเพิ่นมา สร้างไว้แล้วก็มา สิแม่น กระดูกเพิ่นเนาะ ที่เพิ่นนำมาประดิษฐานไว้นี่ซึ่งเป็นเจ้าเมืองล่ะครับพี่น้อง นะครับ มาพี่น้องได้เห็น ไขปริศนาพี่น้องรู้แล้วว่าเจดีย์หยังนะครับเป็นเจดีย์เจ้าแก้วนะครับ เจดีย์เจ้าแก้ว เป็นเจ้าเมืองที่เพิ่นมาสร้างบ้านแต่เมืองแต่ สมัยโบราณโบราณพุ่นละอ้าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับขออนุญาตบาดคำ ขอลูกขอโทษให้ลูกให้หลานสิ่งบ่ดีบ่งาม อันใดได้ล่วงเกินล่วงข้ามเด้อ ให้ลูกหลานมีดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง เดินทางไปใส่คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง อวยมาทางพี่น้องมาเบิ่งหม่อง จอดรถจอด เรือของทีมงานเฮา รถบัสเขากำลังไหลกันเข้ามาครับ โอ้ แล่นเข้ามาเป็นร่องเป็นช่องดีนะครับ ต้นไม้มันก็ปลูกไว้เป็นแถวเป็นแนวดีอยู่นะครับ แม่นสิเต็มไปด้วยต้นไม้ก็ได้ เป็นจุดเป็นโนนเป็นโพนไว้ ประดิษฐานรูปปั้น ประดิษฐานองค์พระประธานให้ได้กราบไหว้สักการะบูชา นี่คือสถานที่ด้านหลังวัดนะครับ แต่ละจุดแต่ละบ่อน ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นดีดี น่าเลื่อมใสศรัทธา เอา สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคน ร่ำรวย ร่ำรวย สวัสดีครับ